หน้าจอปรับปรุงเพิ่มลดอัตโนมัติ เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายการการปรับปรุงจำนวนสินค้าของผลต่างที่โปรแกรมคำนวณได้ ระหว่างยอดตามบัญชีกับจำนวนสินค้าคงเหลือในสต็อก Warehouse หลังจากที่ตรวจนับได้แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นการปรับปรุงเพิ่มหรือปรับปรุงลดก็ได้ และการบันทึกปรับปรุงสินค้าอัตโนมัตินั้น จะเป็นการบันทึกด้วยการอ้างอิงเอกสาร การตรวจสอบการนับสินค้า ที่มีสถานะการตรวจสอบการนับสินค้าเป็น Inspect เท่านั้น คือเป็นเอกสารที่มีการ confirm ยอดสินค้าที่ตรวจนับแล้ว มาใช้ในการบันทึกรายการปรับปรุงสินค้า ซึ่งมีการปรับปรุงอยู่สองรูปแบบคือ หนึ่ง ปรับปรุงลดสินค้า เป็นการปรับลดยอดตามบัญชีที่มีมากกว่ายอดคงเหลือที่ตรวจนับได้จริง สอง การปรับปรุงเพิ่มสินค้า เป็นการปรับเพิ่มยอดตามบัญชีที่มีน้อยกว่ายอดคงเหลือที่ตรวจนับได้จริง และสำหรับหน้าจอปรับปรุงเพิ่มลดอัตโนมัติ ประกอบไปด้วย สอง แท็บดังนี้ หนึ่ง แท็บ Detail เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายละเอียดของสินค้า สอง แท็บ Description เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของเอกสารปรับปรุงเพิ่มลดอัตโนมัติ เริ่มต้นของการบันทึกข้อมูลนะคะ ที่ปุ่ม Warehouse List สามารถคลิกที่ปุ่ม Warehouse List เพื่อเลือกรายการเอกสารการตรวจสอบการนับสินค้าได้ หลังจากที่เลือกรายการแล้วโปรแกรมแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติประกอบไปด้วย ผู้ตรวจสอบ ผู้อนุมัติ อ้างอิงเลขที่เอกสารอ้างอิงตรวจสอบการนับ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า ผลต่อคลัง คลัง ที่เก็บ หน่วยนับ และจำนวนค่ะ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้ ส่วนข้อมูลที่ต้องบันทึกเพิ่มเติมนั้นได้แก่ เลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่ปุ่ม Auto Run เพื่อให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ วันที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปปฏิทินเพื่อทำการค้นหาและเลือกวันที่เอกสาร รหัสแผนก สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสแผนก รหัสผู้บันทึก สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการบันทึก รหัสผู้รับสินค้า สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการรับสินค้า กรณีที่เป็นการปรับปรุงเพิ่มสินค้า หมายเหตุหากมีคำอธิบายหรือเหตุผลในการบันทึกข้อมูล สามารถระบุได้ค่ะ นอกจากนี้กรณีที่เป็นสินค้าปกติ สามารถบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของรายการเอกสารได้ที่แท็บ Description และคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกรายการ แต่ถ้าหากสินค้ามี Lot and Serial สามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ปุ่มแว่นขยาย ด้วยการตรวจสอบข้อมูลที่แท็บ Lot และแท็บ Serial ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Close เป็นการปิดหน้าจอรายละเอียดสินค้า และคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกรายการค่ะ